ศึกยอดมวยไทยคู่ 2 วันนี้เป็นมวย 120 ปอนด์ ฝ่ายแดง ในน้ำเงินครับกล้องจับอยู่น้ำเงินขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงนะครับ120 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีนี่ครับกล้องจับอยู่เห็นพร้อมๆกันนะครับทั้งฝ่ายแดงแล้วก็ฝ่ายน้ำเงิน แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกให้นักชกเข็มละ500นอกจากการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมอบรางวัลพิเศษ 10,000 บาท จระเข้ฟันหางมอบ 30,000 บาทครับเบด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ 2,000 นะครับ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบเอกชัยศรีวิชัย29แอดคาราบาว31ยูญาติเยอะ2พฤศจิกาสุรชัยสมบัติเจริญ3นกพรพนาโรจนาสารคามนภาลัยซีฟู้ดเพชรเกษม63เปิดบริการ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปบริการขนมจีบซาลาเปาครบชุดพร้อมอาหารทะเลสดๆบรรยากาศร่มรื่นเนื้อที่6ไร่ทุกคืนพบตลกคืนละ2คณะพร้อมนักร้องหนุ่มสาวเกือบ100ชีวิตนักร้องรับเชิญ29พรศักดิ์สองแสงมาพร้อมคุณจตุพลชัยมงคลมีโชว์ไม่มีชาร์จครับบริหารงานโดยเฮียเบิ้ม นักมวยคนแดงที่ขึ้นชกหลังชกได้อึดอึดที่สุดทุกเสาครับไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาร์ต้อนเทอร์โบพลัสพันอึดเพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที 5,000 บาทพร้อมทั้งพลาสติกอัดลมรูปกระสอบทราย1ใบ พญาราชสเปรย์สำหรับท่านชายหาซื้อได้ที่แผนกยาตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปและมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ วันที่ 9 พฤศจิกายนกรุงธนลีลาศจัดงานครบรอบ 10 ปีขอเชิญชมรายการลีลาศคู่พิเศษจากฟลอร์บุลเลิศลีลาศและรับของสมนาคุณจากทางร้านทุกโต๊ะที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ในย่านฝั่งธนครับ แล้วก็ผู้ที่ขึ้นมอบมาลัยในคู่นี้ก็คือพันเอกจักริดพงษ์ภมรครับหัวหน้ากองบัญชาการตอนกอง บัญชาการกองทัพบกนะครับ ท่านพันเอกจักริดจะเป็นผู้ที่ขึ้นไปมอบเพื่อเป็นกำลังใจให้นักชกในคู่นี้ ขอเชิญนักกอล์ฟร่วมการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Big Match Big Ben TTC 2000 เพื่อมีสิทธิ์ไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สนามสปริงซิตี้คุนหมิงประเทศจีนถ้าโชคดีนะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ E240 รีบสมัครแข่งขันวันนี้ที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ครามอินทรากอล์ฟคลับครับนี่ครับท่านพันเอกจักริดพงษ์ภมรครับหัวหน้ากองบัญชาการตอนกองบัญชาการกองทัพบกนะครับ สนใจสมัครที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์คครับ 914193060 สามารถเข้าแข่งขันตั้งแต่วันนี้ถึง31 มกราคมประวัติคู่มวยระหว่างพิชิตศึกกับขวัญใจเชิญคุณพัชรีครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีนั้นอยู่ที่มุมแดงนะคะ ชื่อจริงของพิชิตศึกก็คือลอลาดมุ่งงาม เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก 120 ปอนด์ค่ะ เป็นนักมวยที่เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ชกมวยมาทั้งหมด 107 ครั้ง ชนะ 76 ครั้ง แพ้ 29 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนนนทชัย เพชรพญาไทที่เวทีลุมพินี ปัจจุบันอายุ 22 ปี ผู้จัดการชื่อ คุณวรากรใจสงนะคะผู้ฝึกสอนก็คือคุณสดชื่นค่ะอาวุธที่ถนัดของพิชิตศึกก็คือหมัดแล้วก็เข่าส่วนมุมน้ำเงินขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงหรือจรัญเกลี้ยงกลมน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า120 ปอนด์ค่ะเป็นนักมวยที่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะชกมวยมาทั้งหมด90 ครั้งชนะ60 ครั้งแพ้25 ครั้งเสมอ5 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะน็อกอภิเดชนราตรีกูลที่เวทีท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชปัจจุบันอายุ 20 ปีค่ะผู้จัดการก็คือพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากลับค่ะ
สำหรับกรรมการเวทีครับประภัยประเทศนะครับ มวยคนนี้ก็เป็นมวยทางภาคตะวันตกคือจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ น้ำเงินเป็นมวยทางใต้ครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าจะดูตามภูมินักมวยนั้น คุณพัชรีบอกแล้วว่าเป็นมวยไฟเตอร์คือเป็นมวยบุก เป็นมวยต่อสู้นะครับต่อสู้ด้วยกันทั้งคู่ก็คงจะสนุกแล้วครับ ผิวคล้ำๆฝ่ายน้ำเงินนักชกจากนครครับ เมืองกาญก็เป็นนักชกที่ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะครับ กำลังวังชามีโอกาสฟิตซ้อมวิ่งขึ้นเขาลงเขาสบาย ทางใต้ คล้ำๆนั่นแหละครับ ทางใต้ขยับเข้าไปเดินเข้าไปแล้วโถมเข้าไปเลยทีเดียว ถ้าจะดูทางกาดนะครับ ทั้งคู่ก็เป็นมวยขวา รูปร่างนั้นน้ำหนักเท่ากัน120ความได้เปรียบเสียเปรียบทางส่วนหนาส่วนสูงก็ไล่เรียกกันทีเดียวครับ วันนี้ศึกเป็นศึกการกุศล ทางตอน กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ มีบรรดาท่านนายทหารชั้นผู้ใหญ่ มาร่วมในพิธี แล้วก็ มาชมการแข่งขัน เป็นจำนวนมากทีเดียว บนเวทีครับคู่นี้ไม่ต้องดูชั้นเชิงแล้วเพราะเป็นมวยบุกแล้วก็พูดถึงประวัติบนเวทีชั่วโมงบินนั้น ฝ่ายแดง107 ครั้งนี่ไม่ต้องดูแล้วครับไม่ต้องถามชื่อถามแซ่น้ำเงิน90นี่เจอหน้าต้องว่ากันเลย แล้วก็ลักษณะมวยคล้ายกันครับในมีเข่าด้วยกันทั้งคู่ ขยับทำจะท่าจะเข้า มาสลับขาเตะเข้าไปก่อน ประกบในครับ เริ่มตีแล้วครับทางด้านของมุมน้ำเงินขวัญใจ พิชิตศึกก็ ถูก ตรงนี้ถูกประกบรัดไว้หมดยกที่หนึ่งแถมท้ายสักทีหนึ่งไม่เป็นไรครับ ท่านผู้ชมครับนอกจากจะให้ความสนุกสนานให้ความบันเทิงในเรื่องของศิลปะมวยไทยแล้วนะครับ เรื่องการกุศล ศึกเจ้ามวยไทยก็มีประจำไม่ได้ขาดครับ นี่เป็นภาพช้าของยกแรก ระหว่างพิชิตศึกกับขวัญใจครับ ติดตามชมสดๆยกที่2ต่อ ขยับตามเข้าไปครับมาตรงนี้รัดกุมทีเดียว กาดแน่นครับทางนักชกมุมแดงก็คือพิชิตศึก ท่านที่เป็นแฟนมวยศึกเจ้ามวยไทยก็คงจะนึกออกนะครับพิชิตศึกที่ชกกับเราสม่ำเสมอทีเดียว และเป็นมวยที่รัดกุมครับ เรียกว่า5ยก ไม่หยุดครับ ทางด้านขวัญใจเองก็ เป็นนักชกที่ถึงแม้จะชั่วโมงบินจะน้อยกว่าก็ตามแต่ว่าถ้าจะดู90 ครั้งนี่หมายก็อยู่ในขั้นที่ว่า ไม่ต้องฝึกซ้อมมากก็กำลังวังชาดีนะครับพอชกกันอยู่ตัวแล้ว หมุนไปยกที่2ยังไม่มีการบรรเลงเพลงเข่าที่เป็นอาวุธถนัดของทั้งคู่เข้าไปรวมครับเจอกันไปที่ชายโครง กรรมการประภัยประเทศนะครับเป็นผู้ควบคุมการแข่งขัน พยายามเร่งให้ทั้งคู่เข้าทำกัน ทางด้านของขวัญใจเดินเข้าไปครับเบิ้ลด้วยแข้งขวา ผมก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน เพราะพิชิตศึกนั้น นักมวยรุ่นหลังๆแล้วก็จะนึกว่าจะเป็นบันไดง่ายๆนะครับ ขวัญใจเดินขยับ จะเป็นขวัญใจหรือเปล่า มา ขวานี่วืดครับ พิชิตศึกตอนนี้ยัง ใจเย็นอยู่ ประกบใน ต้องลองกำลังครับไม่ใช่มีแต่เข่าศอกก็มี คนละแข้งครับนี่ครับเอาศอกขวาค้ำมาแล้วพยายามจะกดออกมาตี ว่า กำลังวางชาดีนี่เป็นการลองพลังไปเรียกว่าลองกำลังภายในครับ เห็นกอดแล้วก็ทำท่าว่าเหมือนกับจับไม่ติดนี่อย่านึกว่า เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ก็ต้องใช้กำลังที่ฟิตซ้อมมาออกมาเต็มที่ทีเดียว หลวมเมื่อไหร่ลำบากครับ แข้งขวาจับไม่ได้แทงเข่ากรรมการ ยังเห็นว่าทำได้เอา แล้วไป ถ้ามวยวงในต้องระมัดระวังเหมือนกันกรรมการเผลอไผลมีสิทธิ์ถูกบึกก็ไปได้เหมือนกัน ขวัญใจเดินตามมาไปได้แข้งขวาโดนร่องครับขวาต่อขวา <laughs> ผู้ชมนั้นไม่ได้เจ็บครับแต่ร้องกันไปด้วย นี่แหละครับเป็นการลองกำลังหมดยกที่สอง
ครับก็แม่ยังไม่ค่อยจะออกรสชาติเท่าไหร่แต่ว่ายกที่3นี่แหละครับน่าจะเป็นยกที่ทำได้ดีทางด้านน้ำเงินนะครับขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงนั้นเดิมๆก็คือขวัญใจปอพิทักษ์หรือว่าสอยุพินดาเจ้าของฉายาอนาคอนด้าเลื้อยรัดมรณะนะครับเป็นงูพันดุจากลุ่มน้ำอเมซอนเขาเคยปล้ำรัดนี่ แข็งแรงมากนะครับทางด้านขวัญใจปอพิทักษ์เมื่อสัก 2-3 ปีก่อนในโด่งดังเหลือเกินครับวันนี้ข้ามฟากมาเจอกับพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีจะเป็นอนาคอนด้าหรือว่าจะเจอกับนายพรานอย่างพิชิตศึกนะครับอนาคอนด้าจะรัดได้หรือเปล่าผมว่ายกนี้นะครับยกที่3เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเริ่มจับตาดูแล้วครับว่าขวัญใจศิษย์ผู้พันตึงจะใช้วิญญาณของอนาคอนด้างูพันมรณะจากอเมซอนได้ขนาดไหนเชิญครับคุณอดุลเดชครับ
เริ่มยกที่3ครับ ต้องดูกันต่อครับ มวยเข่าในนั้นต้องมีพละกำลังที่ดีรัดต้องรัดให้แน่น หลวมเป็นลำบากครับเพราะว่าทางฝ่ายแดง พิชิตศึกนั้นเข่าเหมือนกัน ตอนนี้หาจังหวะครับ ได้คนละปีครับ มาดูท่าทาง กรรมการประภัยประเทศต้องคอยไล่ตลอดไม่ให้ใช้เชือก เป็นที่พึ่งพิงครับ ดูชายโครงของพิชิตศึกแดงไปเลย ทั้งคู่ครับ ทางด้านขวัญใจนั้นผิวคล้ำเลยเห็นลำบากหน่อย ตีก็ไปชายโครง ต่างคนต่างโดนนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะมีความอึดอดทนมากกว่ากัน แทงเข้าไปที่ชายโครงเต็มๆต่างคนต่างโดนนะครับ มาดู เรียกว่าถ้าแกร่งไม่พอลำบากครับ ถ้าอึดๆอย่างนี้นะครับมีรางวัล 5,000 ครับ คู่นี้คงจะมาดูลำหักลำโค่นกันด้วยวงในนี่แหละ ข่าวใครจะแทงได้หนักหน่วงได้แม่นยำกว่ากันโอ้โหเตะดังถึงผู้บรรยายครับเพี้ยหนักทีเดียว อยู่ทางมุมระฆัง กล้องมาจับเห็นชัดๆจะดูสีหน้าของทั้งคู่นะครับ ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าทั้งคู่ เอาที่หมัดขวาเกือบปลายคาง ระหว่างแข่งขันนั้นก็ว่ากันเต็มที่ครับเอาเป็นเอาตาย แต่ลงจากเวทีแล้วเพื่อนกันครับ นี่คือการกีฬา ขวัญใจพยายามเดินไล่กันไปเลยประกบล็อก ตีมันโยนติด ฟังเสียงผู้ชมเชียร์ให้แทนครับ ตามจังหวะการตีเข่า ท่านผู้ชมชมทางบ้านแล้วลองให้คะแนนดูนะครับ ต่างคนต่างตีเข่า อยู่ชายโครงทั้งคู่ครับ พามา พิชิตศึกก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันมาตรงนี้จังหวะนี้เจอไปสอง ทีซ้อนๆนี่ครับเริ่มรัดใต้ปีกแล้ว เริ่มแล้วครับฉายาที่เขามีอยู่คือนี่นะครับเห็นชัดๆรัดแล้วตีรัดแล้วเหวี่ยง มาโดนเข้าไปบ่อยๆอย่างนี้พิชิตศึกลำบากใจทีเดียว เริ่มรัดได้แล้วนะครับ โอ้แต่ก่อนจะเข้าไปรัดได้ก็เจอดักเข้าไปเต็มชายโครงเหมือนกันหมดยกที่3ต้องตีระฆังถึง2ครั้งครับถึงจะแยกออกจากกัน
ท่านผู้ชมครับก็อย่างที่เรียนไว้ครับพูดเหมือนยังกับนัดกับนักมวยไว้ว่ายกที่3คอยดูแล้วก็จริงๆครับออกมานี่ลุยกันเลยทีเดียวทางด้านขวัญใจครับอนาคอนด้า งูพันดุจากลุ่มน้ำอเมซอนนี่เดินลัดแล้วก็ลุยครับลุยตีแต่ว่าทางด้านพิชิตศึกเองไม่ธรรมดานะครับวันนี้เตรียมคาถามาปราบอนาคอนด้าเรียกว่า ใครดีใครอยู่กันนะครับคุณอดุลเดชครับยังมีอีก2ยกด้วยกันนี่โอ้โห
ต้องติดตามกันต่อนะครับการดูมวยนั่นก็เหมือนเป็นการทายอนาคตของนักมวย
ครับ ครับ
ใครจะแม่นยำกว่ากัน
แล้วบรรดาแฟนๆในเวทีนี่ก็เป็นประเภทนักอ่านอนาคตเหมือนกันบางครั้งบางทีอ่านผิดก็ยุ่งครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านมีสิทธิ์นะครับเราดูไปแล้วลองให้คะแนนกันดูครับว่าจะเหมือนกรรมการไหมยกที่4ครับ ผมเชื่อเลยครับว่านับตั้งแต่วินาทีนี้ไม่หยุดแล้วครับทางด้านของมุมน้ำเงิน พอยก3นั้นปลายยกรัดได้ดีทีเดียวขวัญใจศิษย์ผู้พันตึง นี่ครับขยับโดนบ้างเอาละครับรัดเขาทีนี้เขารัดเขาบ้างทำยังไง ทำยังไงครับ รัดเขานะไม่ว่าพอเขารัดเขาบ้างทำยังไง การต่อสู้นั้นต้องสามารถทั้งรุกทั้งรับและโอ้โหตัวนี้ตีเข้าไปชายโครงโดนเข้าบ้างครับคนละที นี่เข้าไปเต็มหน้าท้องเลย นี่ถ้ากล้ามเนื้อท้องไม่ดีมีหวังครับคลายของเก่า พิชิตศึกนั้นใครจะมาลูบผมง่ายๆยากเหลือเกิน ทั้งหมดนี้เป็นการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับมันอย่างนี้ครับมีทุกวันเสาร์ งูพันดุจากลุ่มน้ำเมซอนถูกรัดเข้าบ้างครับ เอาจะว่ายังไงเดินเลย เร็วขึ้นครับทางด้านของขวัญใจ พิชิตศึกก็ตั้ง สอดแล้วดัก มวยคู่นี้นะถ้าใคร หมดเรี่ยวหมดแรงเมื่อไหร่ยุ่งทันที ออกมาปักหลักกันใหม่ ต้องใช้พละกำลังเต็มที่ครับ ล้มลงไปดู จังหวะครับหรือว่าดูเทคนิคของแต่ละคน ฝ่ายล้มก็ดีฝ่ายที่ทำลงไปก็ดีแทงเข่าก็ไปอีก กรรมการประภัยเหนื่อยหน่อย ตอนนี้ตัดกันคนละปีกไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเอาถูกล็อกคอ ปลายยกเร่งเร็วขึ้นกับทางขวัญใจ มาในเวทีนั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้ต้องลุกขึ้นเชียร์แล้ว และนี่คือศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง 3 ครับ โดยบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด บอสบ็อกซิ่ง 2000 ครับ โอ้โหตอนนี้ ทางด้านพิชิตศึก โดนเข้าไปหลายดอกหน่อย เดินต่อขวัญใจเข้า ถูกดักไว้ก่อน แหมอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีครับ ประกบไปนั่น เรียกว่า2จังหวะครับ กรรมการเตือน ไปตัดขา โอ้โหเข้าไปกว่าจะได้ลูกเสือก็ต้องเจ็บตัวหน่อย เข้าทำเสือเจอดักไว้ นี่คือความมันของศึกเจ้ามวยไทยครับท่านผู้ชม ต่างคนต่าง หาจังหวะครับ ทางด้านพิชิตเป็นแบบตั้งรับก็จริงแต่ก็ตั้งรับได้ดีๆเหมือนกัน หมดยกที่4
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือภาพช้าครับโอ้โหทั้งคู่นั้น แลกกันแบบสุดๆทีเดียวครับ พิชิตศึกนั้นก็ไม่เบานะครับขวัญใจก็ไม่เบาเหมือนกันครับ สนุกเหลือเกินครับวันนี้นี่คือบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งครับบรรดาข้าราชการของสำนักงานเลขานุการกองทัพบกนะครับก็จัดมวยรอบการกุศลวันนี้โดยมีพลโทพิชัยชินโสตครับปลัดบัญชีทหารบกครับเป็นประธานแล้วก็มี พลตรีศิริพงษ์บุญพัฒน์ครับเลขานุการกองทัพบกเป็นประธานจัดการแข่งขันเพื่อหารายได้มอบเป็นทุนสวัสดิการข้าราชการลูกจ้างและครอบครัวในสังกัดสำนักงานเลขานุการกองทัพบกและเป็นทุนในการประกอบกิจการสาธารณประโยชน์อื่นๆนะครับ
ติดตาม3นาทีสุดท้ายครับ ออกแดงหรือน้ำเงินทั้งคู่ ต้องเจ็บได้กันทั้งคู่แต่ว่าเป็นการเจ็บที่ถูกต้องตามกติกาครับ มวยไทยถือเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์นะครับ เก่งจริงๆก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งตัวได้เหมือนกัน นักมวยฝีมือดีๆค่าตัวเป็นแสนครับ ยกสุดท้ายแล้วทางด้านของขวัญใจตอนนี้ต้องเร่งประกบครับ รัดให้แน่นแล้วตี กรรมการทำหน้าที่หนักหน่อยครับเพราะว่าดูแล้ว ใกล้เคียงกันเหลือเกิน ท่านผู้ชมทางบ้านเป็นไงครับดูแล้วตัดสินด้วยตัวท่านเองลองให้คะแนนกันดูนะครับ ยกละ10คะแนนครับผู้ที่มีภาษีดีกว่า เป็นการดูในภาพรวมของแต่ละยก ต่างคนต่างแรกไม่หยุดแล้ว และดูแล้วทั้งคู่กันก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าจะ ชนะหรือแพ้นะครับ ต้องเร่งจนกว่าจะนาทีสุดท้ายครับ มวยอย่างนี้สนุกครับ ลุ้นกันทุกยก จนถึงยกสุดท้าย ศึกเจ้ามวยไทยครับมีให้ชมอย่างนี้ประจำ เรียกว่าเข้าไปกลางยกที่5เรียงดูไม่ออกว่าจะอยู่ที่ไหน เป็นการชิงไหวชิงพริบกันในยกสุดท้ายขวัญใจพยายามเดินเข้าไป ขยับลอกล่อจะเจาะ เข้ามาได้หรือเปล่ามาหาข้างดักไว้เอาครับดักมาก็โดนเข้ามาเหมือนกัน ว่าโดดโผลเข้าลอยเลย มาตีทางมุมน้ำเงินบ้าง ทุกวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับอยากจะชมมวยสนุกอย่างนี้เปิดช่อง3ครับ ดูการแข่งขันศึกเจ้ามวยไทย 5:30 นหรือว่า 11:30 น.ถึง 13:30 น.โอ้โหลูกนี้เหวี่ยงล้มลงไป แหม เจอเข้าไปอย่างนี้อ้าวไม่ว่ากันครับลุกขึ้นมาใหม่ บางทีบางครั้งเนี่ยอาการที่แสดงออกก็ บ่งบอกเหมือนกันครับ รัดใต้ปีกนั่นเลยเอาคางค้ำแล้วตี มาผู้ที่ลูกรัดเอาจะหลุดโอ้ยกว่าจะหลุดได้ก็ถูกไปหลายทีทีเดียว อีกประมาณ30 วินาที ยังคงเดินครับ พี่เลี้ยงทางฝันบอกเดินเข้าไปตีให้หนักๆ30 นาทีทองตี ว่าตีได้งามๆทีเดียว กรรมการต้องทำหน้าที่กันอย่างหนักครับ3ท่าน มีกรรมการธีรศักดิ์แสงจำรัดธนพัฒน์เสือแก้วและพิสุรพงศ์อินทรมาศครับ30 นาทีวินาทีหมดพอดีครับ ดูท่านผู้ชมดูครับความมั่นใจของทั้งคู่นี่น้ำเงินก็มั่นใจ แดงเองก็มั่นใจ แต่จะออกที่ใครกรรมการ3ท่านครับ ธีรศักดิ์แสงจำรัดธนพัฒน์เสือแก้วและพิสุรพงศ์อินทมาศ ประภัยประเทศครับ ดูคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงพิชิตศึกรู้ใช่ไหมตีเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างเฉียดฉิวทีเดียว